I know I should sleep, but the voices in my head. I know I should sleep, but the voices in my head.
เลือกตั้งเชียงรายเลือก ตั้งเชียงราย
I know I should sleep, but the I know I should sleep, but the voices in my head.
เลือกตั้ง เชียงรายเลือกตั้งเชียงราย
I know I should sleep, but the voices in my head.
แพ้เหลียวแพ้ เหลียวโอ้ย
I know I should sleep, but the voices in my head.
แสบ ตาโอ้
A few moments later.
ควันหลงเลือกตั้งเชียงรายเขต7นะครับเป็นการเลือกตั้งซ่อมก็พรรคประชาชนก็ยับเลยนะคะแนนนี่แบบ ม้วนเดียวจบรู้สึกว่าแหมการเลือกตั้งเชียงรายครั้งนี้นะพรรคประชาชนเองเขาก็ตั้งใจอย่างมากนะที่จะกู้หน้ากู้ศักดิ์ศรีคืนนะครับดูจากการทำภาพยนตร์โฆษณานะถึงขนาดให้พี่เท้งเต้งถึงแม้ว่าจะเล่นแข็งนะก็ยังอุตส่าห์มาเล่นเป็นพระเอกในภาพยนตร์โฆษณาให้คุณแม้วสุทัศน์นะครับแต่ก็ผลก็ตามที่เห็นจริงๆวันนี้มันก็มีความพยายามอีกอย่างนึงนะก็คือความพยายามปล่อยโพลซึ่งเป็นโพลงี่เง่านะโพลแบบต้องการชี้นำคือการปล่อยโพลออกมาวันเลือกตั้งแบบนี้กกต.เองก็ต้องตรวจสอบนะครับว่าเฮ้ยมันทำได้เหรอคุณขี้โกงเขาไหมคุณใช้อำนาจสื่อในมือที่คุณไปซื้อหุ้นไปจ่ายตังค์หรือเปล่านะครับมาทำโพลแบบนี้ก็ขี้โกงทุกอย่างไหมถ้าตามความรู้สึกของประชาชนแบบผมนะก็ต้องบอกว่ามันขี้โกงนะแต่ก็เอาแหละตามสภาพของสภาพนี้จะเอาราคาไหนแม้จะพยายามรีโนเวทให้มันดีสักเท่าไหร่แต่ห้องเช่าที่มันมี story แบบนี้นะก็คงจะขายลำบากสุดท้ายก็สภาพอย่างที่เห็นเลือกตั้งเชียงรายเลือกตั้งเชียงรายแพ้เหลียวแพ้เหลียว <laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจอาร์ต ตะวันโฟโต้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมล้อเลียนพรรคประชาชนต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณครับ